เมื่อวานนี้มีเรื่องที่ฮือฮากันมากชนิดที่ว่าภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ก็เป็นเรื่องของการทำคลิปไวรัลเป็นคลิปที่มีการแชร์กันไปมากมายกับการถ่ายภาพติดคนอื่นแล้วจะผิดกฎหมาย คุณผู้ชมจำคำนี้ไว้นะคะ PDPA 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 คือ Personal Data Protection Act นะคะ หรือว่าพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ก็คือการที่ถ้าถ่ายรูปแล้วมันไปติดคนอื่นที่อยู่ข้างๆเราข้างหลังเรา โดยที่เขาไม่ได้รับการอนุญาตให้เราเอาไปเผยแพร่ หรือว่าให้เราเอาไปแชร์ หรือเอาไปโพสต์ เราจะผิดกฎหมายเรื่องการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลตรงนี้ หลายคนก็เลยตกอกตกใจกันค่ะว่าโอ้โห ผมอะทำคลิป YouTube อย่างนี้สงสัย YouTube ของผมเนี่ยต้องถ่ายตัวเองคนเดียวแล้วนะคะเดี๋ยวลองดูคอมเมนต์ของแต่ละคนดูนะคะ บางคนก็บอกว่าเอาแล้วพวกคลิป TikTok อะ TikTok ที่เขาถ่ายแล้วเขาก็จะมีพาไปเที่ยวพาไปกิน ไปเต้นตามร้านอาหาร แล้วมันไปติดคนอื่น อันนี้ตายหมู่เลยสิคะ หรือบอกว่าเราสามารถถ่ายการทำงานของตำรวจได้ไหมกรณีมาตรวจค้นเรา แล้วเราไม่วางใจตำรวจอะไรแบบนี้ คือไปถ่ายแล้วติดคนอื่น คนตื่นเต้นตกใจมากจนกระทั่งมีคลิปคลิปหนึ่งคุณผู้ชมคะ TikTok ออกมานะคะ แป๊บเดียวเท่านั้นเอง บอกว่าต่อไปเนี่ย เพื่อนไม่เห็นหัวแล้วนะคะ หมายถึงไม่เห็นหัวเพื่อนแล้วนะคะ เวลาถ่ายภาพ
เอาหัวออกเหรอ
ต้องเอาหัวเพื่อนออกแล้ว เพราะว่ามันจะผิดกฎหมายนี่
อืม
แต่ละคนไม่มีหัวไม่มีหน้ากันแบบนี้ หลายคนค่ะเขาก็ตกใจกันกับ PDPA ทีนี้พอมันมีการแตกตื่นกันแบบนี้ก็ต้องมาชี้แจงกันหน่อยนะคะ ในส่วนของการห้ามตรงนี้ว่ามันขนาดไหน มันรุนแรงขนาดนั้นเลยหรือเปล่า มันมีเรื่องของการติดกล้องวงจรปิดด้วยนะ ว่าถ้าติดแล้วมันไปถ่ายบ้านถ่ายติดคนอื่นเนี่ยมันก็จะผิดข่ายนี้ด้วยหรือไม่อย่างไรนะคะ ก็มีเพจ PDPC Thailand เขาออกมาชี้แจงนะคะ เป็นข้อๆเลยคุณผู้ชม ชัดเจนเลย กรณีที่บอกว่าติดภาพคนอื่น โดยเจ้าตัวไม่ยินยอมอันนี้จะผิด PDPA ก็มาชี้แจงนะคะ โดยบอกว่าคือถ้าเกิดการถ่าย แล้วมันไม่ได้ก่อความเสียหายกับผู้ถูกถ่าย อันนี้ทำได้ นะคะ และไม่ได้เป็นเพื่อการค้าเป็นเพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัว อันนี้ทำได้ หรือถ้าถ่ายแล้วไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียโดยที่คนรอบๆข้างเราเนี่ยที่ไปติดอยู่ในเฟรมเราเนี่ยเขาไม่ยินยอม อันนี้ก็ยังทำได้ ถ้าไม่ใช่การโพสต์เพื่อแสวงหากำไรทางการค้า และคนที่อยู่ในภาพเขาไม่ได้เสียหาย ก็ยังทำได้
ครับ
กล้องวงจรปิดติดแล้วไม่มีป้ายแจ้งเตือน
อืม
ผิดไหม ติดได้ติดในบ้านไม่ต้องมีป้ายแจ้ง ถ้าติดเพื่อป้องกันอาชญากรรม รักษาความปลอดภัยของเจ้าของบ้าน ข้อมูลส่วนบุคคล เวลาติดภาพคนอื่น ต้องไปขออนุญาตเขาติด 10 คนในภาพก็ต้องไปขออนุญาตเขา 10 คนแบบนี้ ก็มีการชี้แจงว่าไม่จำเป็นนะคะถ้าเกิดภาพถูกเอาไปใช้ตามสัญญาเช่นการไปรับจ้างถ่ายภาพงานรับปริญญางานแต่งงานอะไรแบบนี้ หรือเป็นการใช้ที่มีกฎหมายให้อำนาจหรือเพื่อใช้รักษาชีวิตร่างกายของบุคคล หรือเพื่อการค้นคว้าวิจัยทางสถิติหรือเพื่อประโยชน์สาธารณะหรือเพื่อปกป้องสิทธิปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง
ครับ
ชี้แจงเป็นข้อๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องแตกตื่นถึงขั้นถ่ายรูปกับเพื่อนแล้วก็เอาหัวเพื่อนออกนะคะ
อืม อืม เขาก็ชี้แจงมา4เรื่องที่มันไม่จริงอ่ะที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนี่นะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ห้อยท้ายข้างล่างว่าหลักการอาจจะเปลี่ยนแปลงตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเป็นกรณีไป
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยย้ำอีกทีหนึ่งการถ่ายรูปโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ค ส่วนตัว นะแล้วก็มีภาพคนอื่นติดมาเนี่ยใช้แบ่งปันกันในเพื่อนฝูงไม่ได้ใช้เพื่อการค้า อันนี้สามารถทำได้ไม่ต้องไปตัดหัวทิ้งนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีกรณีแบบภาพข่าว ภาพการจัดแสดงนิทรรศการภาพถ่ายไม่อยู่ภายใต้บังคับของกฎหมาย PDPA
อืม
ผู้สื่อข่าวสามารถที่จะถ่ายภาพเอาภาพข่าวมาใช้ได้แต่ก็ต้องทำตามจริยธรรมในการประกอบวิชาชีพและดูแลความปลอดภัยของข้อมูล
อืม ค่ะ
ตำรวจถ่ายภาพ เป็นหลักฐานในการสืบสวนทำได้ตามขอบเขตอำนาจตามกฎหมาย ระวังการเปิดเผยต่อบุคคลที่3มีข้อหนึ่งที่คุณหยก เมื่อสักครู่นี้พูดถึง ประชาชนถ่ายตำรวจอันนี้ก็ทำได้นะ
อืม
เป็นการทำได้นะฮะถือว่าเป็นการปกป้อง ผลประโยชน์หรือสิทธิของตนเองนะครับ
อยู่ในข้อนี้
ใช่ใช่
อืม
สามารถถ่ายภาพตำรวจได้นะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเราถ่ายภาพคนอื่นแล้วเราไปใส่ข้อความที่เป็นเท็จหรือไม่จริงเนี่ยอันนี้มันผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ใช่
ไม่ต้อง PDPA ฮะอันนั้นมันผิดกฎหมายพ
อืม
อืม
รบคอมพิวเตอร์แล้วก็เรื่องของหมิ่นประมาท
อืม
ครับ
นี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ยังโพสต์ยังอะไรตามปกติได้นะ
ก็ไม่ต้องแตกตื่นค่ะ
อืม
ครับ
มีคำชี้แจงในรายละเอียดเอาจริงๆก็ไม่ได้ต่างกับที่เราใช้ชีวิตประจำวันทุกวันนี้
ครับ
คือถ้าไม่ละเมิดสิทธิ์คนอื่นทำได้นะคะ
ครับ คือกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเขาเน้นใช้บังคับกับพวกผู้ให้บริการทางข้อมูลน่ะ พวกค่ายมือถือบริษัทประกันที่มีข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี่ยแล้วก็เอาไปขายเอาไป ทำประโยชน์ทางการค้าเนี่ย พวกนั้นเนี่ยต้องเข้าไปอยู่ในกฎหมายพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ
ครับ
นะเขาเพราะหลังๆเนี่ยมันมี การเอาข้อมูลของลูกค้าเนี่ยไปเผยแพร่หรือว่าไปส่งต่อแล้วมันก็มีพวกมิจฉาชีพเอาข้อมูลพวกนี้ไม่รู้ไปล้วงมายังไง
อืม
อืม
เอามาเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยหลอกชาวบ้านเกิดความเสียหายเยอะแยะมากมาย
อืม อืม
เขาออกมาเพื่อที่จะคุ้มครองตรงส่วนนั้น
เมื่อวานฮะ อืม เมื่อวานในนักข่าวทำเนียบโทรมาถามผมนะครับในประเด็นนี้นะครับเพราะว่าสับสนอยู่บอกว่ากรณีที่ไปถ่ายท่านนายกเนี่ยแล้วก็มีรัฐมนตรีอยู่ข้างหลังเนี่ยจะต้องตัดหัวรัฐมนตรีออกไหม
ครับ
เขาถามผมว่าโอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
ค่ะ
นะครับพอได้รับคำชี้แจงปั๊บก็โอเคไม่
ในส่วนของคำถามของพี่แป๊ะอันนี้นะคะ
ครับ
ไม่ผิดในข้อที่ว่างานสื่อมวลชนทำตามจริยธรรมแห่งการประกอบวิชาชีพ
ครับ
อันนี้ถ่ายได้อยู่แล้วในกรณีที่ทำเพื่อเป็นข่าว
ไม่ต้องไปตัดหัวรัฐมนตรีออกนะที่ยืนอยู่ข้างหลังนายกนะ
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งไปตัดเนี่ยเดี๋ยวเขาจะยิ่งโกรธเอา <laughs>
<laughs>
ค่ะ